วันนี้นะคะก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่เต็มไปหมดเลย หรือเข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พี่ไดโนกับน้องเป็ดน้อยกลับมาแล้วนะทุกคน ต่อไปชุดทรงอย่างแบด อันนี้รวมฮิสกินปืนคนข้างรัก อันนี้รวมท่า อันนี้น่าจะมาตั้งแต่นานแล้วใช่ปะ ใช่มันมานานแล้วเราจำได้ รวมท่าเกี้ยว เออ ใครที่ยังไม่ได้อะไรก็ ไปดูเอา อืมพี่พี่ไดโนทรงอย่างแบดนี่ไททันกับอันนี้เพิ่งน่าจะเพิ่งมาใหม่แหละ วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ ทุกคนได้อะไรไปบ้าง ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมมันใช้ตัวละครแล้วก็เป็นเหมือนบอท เราไม่ใส่เสื้อผ้าจ้า เพราะว่าเรายังไม่ได้ดาวน์โหลดอะไรเลย พื้น พื้นที่เต็ม เขาบอกว่าพื้นที่เต็มแล้วถ้าพื้นที่เต็มอ่ะมันจะเข้าเกมได้ยังไง งงเฉยปกติถ้าพื้นที่เต็มมันจะเข้าเกมไม่ได้เนาะ ปวดกล้อง แบบมันทุกคน กดเลยเหรอ เลือกปืนกันก่อน โอเคทุกคนเรามองไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวเราขอเพิ่มแสงก่อนนะคะทุกคน จังหวะนี้ต้องรอดเถอะ คุณคุณต้องรอดเถอะค่ะ โอ้เขาตึงอยู่แล้วเนาะ damage เราก็น้อยอยู่นะ ไป รอบสอง ทำไมเราเราปรับอันนี้แล้วมันสายตาน้อง มันดำอ่ะทุกคนถ้ามันดำมันต้องขอโทษทุกคนด้วย อันนี้คือเป็นการที่เล่นปกติเลยค่ะ น้องเคลลี่หรือเปล่าเลือกปืน น้องหนักน้องหนักน่าจะเป็นน้องผู้ชายเนาะ เคลลี่น่าจะเป็นน้องอาจารย์ เดาเอานะ ไป แสบตามากเลยนะทุกคน อะไรน้องหนักฆ่าเรา เราไม่เห็นน้องหนักได้ไง โอ้แสบตา